ใครที่ไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตห้ามพลาดคลิปนี้ หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ หนึ่งในสาเหตุของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนั้น เกิดจากหลอดเลือดเราไม่สะอาด มีภาวะของหินปูนเกาะอยู่ตามกระแสเลือด เกิดจากการบริโภคอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ไม่ว่าจะรับประทานสารพิวรีน ออกซาเลตหรือแม้กระทั่งกินแคลเซียมมากเกินความจำเป็นของร่างกายก็ตาม เมื่อในกระแสเลือดมีหินปูนอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งภาวะการเกิดหินปูนนี้ แหลมคมสามารถที่จะบาดหลอดเลือดได้ง่าย ๆทำให้เราเกิดภาวะเส้นเลือดตีบแตกตัน ท่านอาจารย์สุทธิวัฒน์คำพา มักจะสอนหมอเสมอว่า วิธีการล้างหลอดเลือดให้สะอาดด้วยวิธีง่าย ๆ นั่นก็คือการใช้อ้อยดำใบเตย วิธีการเตรียมนะคะ เราจะนำอ้อยดำให้ดูที่ปล้องของอ้อย แล้วดูวัดทางซ้ายและขวาตัดหั่นอย่างละครึ่ง ไม่ต้องไปสนใจว่าลำปล้องของอ้อยจะมีขนาดสั้นหรือยาวขนาดเท่าไหร่ใช้ท่อนของอ้อยดำ เจ็ดถึงแปด ป้องนำใบเตยอาจจะ เจ็ดถึงแปด ใบ หรือถ้าชอบใบเตยปริมาณมากกว่านั้น ก็สามารถที่จะใส่ได้ตามใจชอบนำมาต้มในหม้อดินหรือหม้อสแตนเลสน้ำลงไป สาม ลิตรต้มให้เดือดทิ้งไว้สักพัก สามารถที่จะดื่มแทนน้ำได้เลย หรืออย่างน้อยๆอาทิตย์ละสามวัน เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ